ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่สองในพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กระตุกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นเจอกับสตุตการ์ดนะครับผมได้ต้องให้ต่อเลเวอร์คูเซ่นไปในราคาหนึ่งลูกนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนบอลสดก็พลาดหัวต่อเนื่องแปดวันติดๆไปเหมือนกันนะครับต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปพลาดหัวต่อเนื่องหกวันติดๆไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมป์ตันเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับวูฟอยู่อันดับที่สิบเก้าของลีกนะครับส่วนพาเลซอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ได้เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าพาเลซเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างวูฟสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับเป็นนัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับไบรตันมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างพาเลซสามนัดล่าสุดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับในนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าในบอลถ้วยมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างวูฟจะไม่บอบสามห้าสองนะครับตัวหลักๆก็จะมีมาริโอเลมิน่าจอโกเมสและก็มาติอุสปุญญานะครับส่วนทีมเยือนอย่างพาเลซจะไม่บอบสามหกหนึ่งนะครับนำทัพมาโดยอดัมวอลตันเอเบเรซี่เอซี่และก็ชองฟิลิปมาเตต้านะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบมันตังเจ้าบ้านอย่างวูฟมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้วูฟดูได้เปรียบกว่าและเล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ใส่วูฟแฮมป์ตันไปในราคาเสมอนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ใส่วูฟแฮมป์ตันไปในราคาเสมอนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ